สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ Sai Eeuu cooking in Germany ในประเทศเยอรมันช่วงนี้จะเป็นฤดูของหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งที่นี่จะมีขนาดใหญ่มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาว วันนี้เราจะทำซุปหน่อไม้ฝรั่งแบบที่เป็นสีเขียวค่ะ เราต้องลอกเปลือกหน่อไม้ฝรั่งออกก่อน ส่วนเปลือกเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอามาต้มน้ำซุปก่อนค่ะ น้ำร้อนตั้งไฟเดือดใส่ผงซุปผักตามด้วยเปลือกของหน่อไม้ฝรั่ง เคี่ยวน้ำซุปประมาณ 10 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เรามาจัดการกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แบ่งครึ่งหั่นส่วนโคนกับส่วนปลายเก็บไว้ต่างหาก ส่วนมันฝรั่งหั่นเต๋าเล็ก มาลงมือทำกันค่ะ หม้อตั้งไฟร้อนใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยหอมใหญ่และกระเทียมสับครึ่งหัว ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปผัด ตามด้วยมันฝรั่งเต๋า ผัดทุกอย่างให้สุกเล็กน้อยก่อนที่จะเติมน้ำร้อนลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปที่เราต้มจากเปลือกของหน่อไม้ฝรั่ง น้ำซุปนี้จะทำให้รสชาติของซุปหน่อไม้ฝรั่งของเราชัดเจนมากขึ้น ต้มเขาทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วก็เทใส่โถปั่นปั่นจนเนียน เสร็จแล้วเทกลับใส่หม้อเดิมนะคะ อย่าลืมใช้น้ำล้างโถด้วย ตอนนี้เราตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งส่วนปลายลงไป อันนี้เป็นลูกเล่นเพื่อที่จะให้ซุปหน่อไม้ของเรามีอะไรที่กรุบๆพอเคี้ยวได้ พอซุปเดือดเราก็ใส่ครีมลงไป ปริมาณมากน้อยตามใจชอบเราเลยนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนเคี่ยวเขาพอเดือดเล็กน้อย ปรุงรสแค่เกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบติดหวานอาจจะตัดรสนิดหน่อยด้วยน้ำตาลเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นตามสูตรของอาหารฝรั่งเขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลย ซุปแบบชาวเยอรมันที่ขายร้านอาหารเขาจะมีลูกเล่นตกแต่งหน้าซุปด้วย วันนี้เราตกแต่งด้วยกุ้งอบกระเทียมน้ำมันมะกอก เสิร์ฟทานพร้อมกับขนมปังปิ้งหรือว่าขนมปังกรูตอง อันนี้ก็แล้วแต่บ้านใครชอบ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ